ในการกำจัดวัชพืช จำพวกเถาวัลย์แบบนี้นะครับ เจอใบตัดหญ้า แบบปรับปรุงใหม่นี้นะครับ ทำได้ง่ายมากนะครับ เพียงแค่เราใช้เหมือนกับใบตัดธรรมดา นะครับ ตัดจากบนลงล่างนะครับเอาให้ถึงดินเลย นะครับก็จะเป็นลักษณะการดายหญ้าไปในตัวนะครับ น็อตสองตัว นะครับที่ นำมาขัน ใบของรถเกี่ยวข้าวเข้ากับใบตัดนี้ ข้างล่างนั้นก็จะทำหน้าที่เป็นตัวดายหญ้า แล้วก็ กำจัดเถาวัลย์ประเภทที่ แนบชิดไปกับพื้นดินนะครับที่เป็นเถาวัลย์นะครับ ไม่ต้องตะแคงใบตัดนะครับ หัวน็อตทำงานแล้วนะครับตอนนี้นะครับตัดได้ง่ายมากนะครับ ลองทำดูนะครับ ท่านจะเห็นว่า เถาวัลย์พวกนี้นี่ กำจัดได้ไม่ยากเลยครับ มีสิ่งดีๆนะครับก็มาแบ่งปัน ให้เกษตรกรเรา ได้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ข้างล่าง ก็มี สายยางนะครับที่ใช้ในการส่งน้ำ มาบำรุงต้นไม้นะครับหัวน็อตโดนนี่ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ขาดนะครับ ถ้าหากว่าไม่โดนตรงใบ แต่ถ้าโดนใบนี้ไม่เหลือนะครับ เวลาตัดไปเราเราไม่ตะแคงใบนะครับมันก็จะไม่ โดนสายยางนะครับ ใช้ได้ดีมากนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับยิ่งหนักนะครับ มีทั้งประเภท เถาวัลย์ แล้วก็ พวกหญ้าหวายนะครับ มีทั้งที่เลื้อยไป ตามผิวดินและขึ้นในแนวตั้ง สบายมากนะครับ ที่ขึ้นแนวตั้งนี้ก็ ส่วนของใบรถเกี่ยวข้าวนี้ก็จะเป็นตัวทำหน้าที่ ส่วนที่เลื้อยติดไปกับ ผิวดิน นะครับ หัวน็อตตัวอยู่ข้างล่าง ก็จะทำหน้าที่ ในการ ตัดให้ขาดออกไปนะครับ ใช้ได้ดีมากนะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ ติดตามชม สิ่งดีๆ ในช่อง YouTube รถไถวัยเกษียณครับ